ครับสวัสดีพี่น้องนะครับ FC สุขุสุคนนะครับ ครับมื้อนี้เป็นมื้อ หวยรัฐบาลไทยนะครับ ออกเนาะครับเนาะ ครับ ชุดจับคู่นะครับของอาจารย์นะครับ ครับเป็นทรงชุดจับคู่มาให้แล้วนะครับเนาะรอบที่แล้วเป็นชุด เลข ปริศนาตัวเลขนะครับรอบที่แล้วนะครับเนาะรอบนี้อาจารย์เพิ่นจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่รอให้ อยากจะมาลงสู่พี่สู่น้องเฮาเท่านั้นนะครับ ครับก็คือลาวพัฒนาได้อพี่น้อง FC ครับมื้อนี้รอบแรกเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้แอดก็เดินทางมาจาก สวนนะครับไป ส่องเบิ่งน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมหน้าแล้วก็ มะม่วงล้นครับ พื้นดินอยู่พี่น้องเมื่อคืนนี่ ครับอยู่หน้าของแอดนะครับ เอาอยู่อีกหน้าทงหนึ่งเนาะครับเนาะนี่ กลับขึ้นมาลงเหล็กสุพีสุน้องเฮาแล้วนะครับ เอาเป็นแต่กินกับข้าวเหนียวแซ่บอยู่ที่พี่น้อง FC แอดกะ เฮ็ดข้าวเหนียวหมกม่วงกินนะครับ ครับมีทุกสายพันธุ์นะครับหมกม่วง ครับบ่ได้ซื้อนะครับพี่น้อง FC เพราะว่าแอดปลูกไว้หลายนะครับ แจกพี่แจกน้องนะครับได้บ่มีกินก็ มาเก็บเอาเลยเนาะครับเนาะ พี่น้อง FC ครับ อยากจะจับคู่นะครับชุดที่อาจารย์ ส่งมาให้เนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ จะมาเขียนลงสู่พี่สู่น้องเขาชมไปนำกัน ครับก็คือแนวทางลาวพัฒนาเด้อพี่น้อง FC เอางวดประจำวันที่16นะครับพี่น้อง ลาวพัฒนาของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ ครับไทยอัดลงท่านรัฐบาลไทยนะครับอาจารย์ก็บอกว่าไปลงทุน รัฐบาลไทยก็ได้นะครับเพราะว่าเหรียญของอาจารย์ บางที่นะครับกับมาน้ำกันกับรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ น้ำ เมื่อคืนนะครับฝนตกนะครับน้ำขุ่นเลยพี่น้องน้ำป่า ครับสะลงในหนองน้ำของแอดนะครับ อีกเป็นอาทิตย์วันเราจังค่อยสิใสนะครับตกตะกอน มาชมแนวทางนะครับลาวพัฒนาชุดจับคู่นะครับ อาจารย์เวียงจันทน์นะครับ ครับชุดจับคู่นะครับพี่น้อง ของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ พี่น้องสิ เลขวินเนาะครับเนาะ เลขวินนะครับมี5ตัวนะครับ ครับแต่อาจารย์เพิ่นจะย่อกระชับลงให้เหลือหน่อยก็เก่านะครับเนาะ มี1นะครับ มี3นะครับ มี5นะครับ มี7เอาพี่น้อง FC จริงๆอาจารย์ให้จับแค่1357นะครับเนาะยัดเพิ่มเติมคือก็เพราะว่า บางที่นะครับกันผิดพลาดนะครับ เพราะว่าเลขวินของอาจารย์มีอยู่5ตัวคือเก่านะครับ แต่ว่าเพิ่นจับให้ก็คือ1357ยัดมาเพิ่มเลข6ลงคือเก่านะครับยานมันมานะครับพี่น้อง เอา 1x นะครับเท่ากับตัวใดเนาะครับเนาะ 1x นะครับเท่ากับตัวไหนนะครับ พี่น้องยิบซี่ 1x นะครับเท่ากับ15นะครับ15นะครับพี่น้อง 1x เท่ากับ15นะครับ โอ้ยล่มไหม พัดกระดาษนี้ ที่นี่ 3x นะครับพี่น้อง 3x นะครับ x 3นะครับบ่แม่น 3x นะครับ x 3นะครับ73นะครับพี่น้อง ลำดับต่อไปนะครับ x 7นะครับ x 7นะครับเท่ากับ57ครับพี่น้อง x 7นะครับเนาะ ครับ x 5นะครับพี่น้องบัดนี้ x 5นะครับ ครับ x 5นะครับพี่น้องเท่ากับ65ตัวเลขทั้งบัดทั้งบ้วนนะครับมีอยู่4คู่นะครับ ครับส่วนตัวใดที่อาจารย์เพิ่นบ่จับให้นะครับพี่น้องก็เฮาก็ เอาไปจับเวียนกันเอานะครับโดยเฉพาะมี67นะครับ67ก็บ่ได้จับนะครับพี่น้อง17นะครับอาจารย์ก็บ่ได้จับ ครับ17อาจารย์ก็ไม่ได้จับเนาะครับเนาะ เอาสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับก็มีอยู่แค่นี้นะครับตำลาวนะครับเนาะ ครับก็ขอให้พี่น้องเข้าสู่ขู่สุขคนเนาะครับเนาะโชคๆมันๆ กับแนวทางของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ ครับสนใจเข้ากลุ่มนะครับพี่น้อง FC ชุดเน้นชุดเจาะชุดฟันธงนะครับ 0924272488 นะครับ เข้ากลุ่มฟรีนะครับเนาะ เอาเข้ากลุ่มฟรีนะครับพี่น้อง เอาปริศนาก็เปิดเผยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องซี่ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับเลขแค่สี่คู่นะครับพี่น้องเขากะพิจารณาเอานะครับเนาะเพราะว่าอาจารย์เพิ่น ครับให้มาจังซี่นะครับเพิ่นว่ามันเลขแค่สี่คู่นะครับจังค่อย ก็บ่ได้หลายหางเนาะครับเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนา มื้อแลงนะครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องเฮาสุขุสุขคนนะครับ เฮงๆปังๆนะครับกับแนวทาง ของอาจารย์นะครับ แตก2งวดซ้อนแล้วนะครับเนาะตัวเน้นตัวเจาะนะครับตัวฟันธงนะครับเขาคู่เดียวเม็ดเดียว2งวดซ้อนแล้ว เอาจะทำได้สถิติเก่าวะนะครับเนาะ16งวดซ้อนของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ เอารอบนี้ก็ขอให้มาเป็นงวดที่3เนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ